Microsoft ได้มีความพยายามที่จะผลักดัน Browser Edge ให้ผู้ใช้ทั่วๆไปเนี่ยมาสักพักใหญ่แล้ว แต่หน้าที่ของ Edge สำหรับใครหลายคนก็คือเอาไว้แค่ดาวน์โหลด Browser ตัวอื่น อย่างเช่น Google Chrome เข้ามาเท่านั้นแหละฮะ อย่างทุกวันนี้เองนะครับ ส่วนแบ่งการตลาดของ Chrome เนี่ยก็ยังมากกว่า Edge อยู่หลายเท่าตัว แม้ Microsoft จะพยายามทุกวิถีทางแล้วก็ตาม ล่าสุดนี้ครับ ทาง Forbes เขารายงานเข้ามาครับว่า Microsoft กำลังเตือนให้ผู้ใช้ Windows บางส่วนเนี่ยเปลี่ยนใจอย่าใช้ Chrome เขาใช้ประโยคนี้เข้ามาครับ Microsoft Edge ก็ใช้พื้นฐานทางเทคโนโลยีอันเดียวกับ Chrome นั่นแหละ เพียงแค่ว่าจะเพิ่มความมั่นใจจาก Microsoft เข้าไปด้วย โดยประโยคนี้ครับจะโผล่มาตอนที่ผู้ใช้พยายามติดตั้ง Browser ของ Google Chrome แม้ว่าการโปรโมทแนวนี้อาจจะไม่ใช่ครั้งแรกและเป็นสิ่งที่ทาง Microsoft ทำเป็นประจำอยู่แล้ว แต่นักวิจารณ์ด้านการตลาดก็บอกครับว่าแผนการตลาดอย่างเงี้ยถือเป็นพฤติกรรมที่เรียกว่า anti competitive หรือว่าพยายามสกัดขาคู่แข่ง แต่ในความเป็นจริงแล้วฮะถ้าคนเขาจะตั้งใจใช้ Chrome ตั้งแต่แรกเนี่ยผมว่ายังไงมันก็ไม่น่าจะมีความหมายเท่าไหร่หรอกนะครับเขาคงไปโหลด Chrome ตามที่ตั้งใจไว้ตอนแรกอยู่ดีนั่นแหละฮะแล้วเพื่อนๆล่ะครับใช้ Browser อะไรกันอยู่ครับ ส่วนตัวผมผมก็ไม่ได้ใช้ทั้ง Chrome ทั้ง Edge เลยนะครับ แต่ผมใช้ Brave เป็นหลักแทน เพราะว่าชอบฟีเจอร์มันมากกว่าฮะ